อีดมุบารอกตากอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมโชนจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการแสดง มหาวิทยาลัยศรีปทุม ชั้นปีที่ 2 ครับ และก็ต้องอัสสลามุ Aleichon สำหรับชาวมุสลิมทั่วโลกด้วยนะครับ เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดสำหรับชาวอิสลามนั่นก็คือวันอีดิลฟิตรี หรือที่เราคุ้นหูมากที่สุดนะครับ ก็คือวันฮารีรายอนั่นเอง เดี๋ยวโชนจะไปอธิบายคำว่าอีดิลฟิตรีหรือวันฮารีรายอเนี่ยคืออะไร ไปฟังกันเลยนะครับ คำว่าอีดิลฟิตรีและคำว่าฮาริรายอมันคือความหมายเดียวกัน แต่แล้วแต่คนจะเรียกเพราะว่าคำว่าอีดิลฟิตรีมาจากภาษาอาหรับ และคำว่าวันฮาริรายอมาจากภาษามาลายูกลาง แต่จริงๆแล้วมันคือความหมายเดียวกันทุกคน วันอีดิลฟิตรีคือวันสำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกนะครับ ถือว่าเป็นวันเฉลิมฉลองหรือวันรื่นเริงประจำปี ซึ่งชาวมุสลิมจะเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาของตน เพื่อไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาโดยพร้อมเพรียงกัน และไปพบปะสร้างสรรค์กับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือครูบาอาจารย์ เพื่อให้อภัยซึ่งกันและกัน และในวันอีดิลฟิตรีปีนี้ โชนก็ขออวยพรให้กับทุกคนให้มีความสุขสันติ ความจำเริญ ความปลอดภัย และความโชคดีทุกประการแด่ให้กับทุกท่านสำหรับวันอีดิลฟิตรีปีนี้แล้ว โชนก็ขอตัวไปเฉลิมฉลองก่อนนะครับ Selamat ฮารีรายออีดิลฟิตรี บ๊ายบาย
ฟ้ารุ่งสางตอนรับเดือนชาวัน เราสุขสันต์ฮารีรายา รวมเฉลิมฉลองสลามต่อกัน แบ่งปันรอยยิ้มและความห่วงใยที่ผ่านมาพลาดพลั้ง เราให้อภัยด้วยใจด้วยรักด้วยความผูกพัน